สวัสดีครับผมเตทีซีบ้านสวนนะครับผมวันนี้เรามาดูแปลง 200 ตารางวานะครับ ด้านหน้านะครับ ติดถนนสาธารณะครับนี่คือหมุดแรกนะครับ แปลงนี้แบ่งมาจากแปลงใหญ่นะครับผม 200 ตารางวานะครับก็ราคาอยู่ที่ตารางวาละ 7,500 นะครับผม ไปดูด้านท้ายกันครับ แปลงนี้นะครับถมดินครับหน้าดิน พอปลูกได้อย่างสวยงามแน่นอนครับ นี่คือด้านหลังแปลงนะครับ เสาต้นนี้นะครับ ไปยันเสาอีกต้นหนึ่งนะครับ200 ตารางวาครับแปลงนี้ 200 ตารางวาแปลงนี้นะครับ ได้ถนน2ฝั่งเลย พร้อมระบบระบายน้ำท่อฝังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกแปลงนะครับผม ด้านหน้าถนนนี้นะครับ หันหน้าทางทิศตะวันออกนะครับ